สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตากเป็นวันที่ 2 เวลา 8:41 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงทวีมณีนุชตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเป็นครั้งที่ 8โรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อปี 2539 เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 106 คน 80% เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปากากยอที่เหลือเป็นนักเรียนชาวเมียนมาที่ติดตามผู้ปกครองเข้ามาในประเทศไทย การดำเนินงานในหลาย ๆ ด้านมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีได้รับความร่วมมือทั้งจากชุมชนและการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆมีศิษย์เก่าที่เข้มแข็งซึ่งมีส่วนสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมความก้าวหน้าจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมส่งผลให้ปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้ง 4 สาระความรู้สูงกว่าระดับสังกัดและระดับประเทศ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand ให้นักเรียนฝึกทำใบงานที่บ้านโดยครูตชด.จะออกเยี่ยมบ้านและสอนเสริมให้ โดยวันนี้มีการสาธิตการเรียนการสอนรูปแบบสเต็มศึกษาเรื่องแรงดันของน้ำในกิจกรรมขวดน้ำพุของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อเรียนรู้เรื่องของเหลวและแรงกระทำต่อวัตถุฝึกการสังเกตการตั้งคำถามและการคาดการณ์สิ่งที่จะพบจากการตรวจสอบ
พระพุทธเจ้ากับตำรวจหญิง3กิจกรรมออมทรัพย์พระ
ปีที่ 6 ทำหน้าที่
โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารศูนย์การเรียนรู้เพื่อการศึกษาโดยเซ็นทรัลธรรมกลุ่มเซ็นทรัลเป็นอาคารคอนกรีต 2 ชั้นประกอบด้วยชั้นลอยเป็นลานอเนกประสงค์และห้องควบคุมระบบไฟโซลาร์เซลล์และชั้น 1 เป็นพื้นที่อ่านหนังสือและส่งเสริมการเรียนรู้มีแนวคิดการออกแบบคำนึงถึงการประหยัดพลังงานใช้แสงสว่างจากธรรมชาติการระบายอากาศและการป้องกันความร้อนโดยต้องการให้เป็นอาคารต้นแบบในเรื่องการประหยัดพลังงาน ด้านการฝึกอาชีพมีความโดดเด่นเรื่องการทอผ้าที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนำไปตัดเย็บเป็นย่ามและชุดชนเผ่าจำหน่ายให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนและส่งไปจำหน่ายที่ร้านค้าสวัสดิการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 สร้างรายได้ระหว่างเรียนและเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการเกษตรทั้งพืชผักไม้ผลและการปศุสัตว์มีเพียงพอต่อการประกอบอาหารกลางวันส่วนที่เหลือยังจำหน่ายให้แก่ผู้ปกครองผ่านระบบสหกรณ์โดยมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนอาทิมูลนิธิชัยพัฒนามอบไก่ไข่พระราชทานตามที่มีพระราชกระแสรับสั่งให้สนับสนุนไก่ไข่และเป็ดไข่พระราชทานแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาในพื้นที่จังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และพิษณุโลกรวมถึงโครงการธนาคารโปรตีนราคาถูกซึ่งกรมปศุสัตว์ได้เข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับนักเรียนและขยายผลสู่ชุมชนโดยรอบ เวลา 12:02 น.เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายไปทรงติดตามการส่งเสริมการศึกษาตามพระราชดำริที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเลผะสุขีอำเภอแม่ระมาดซึ่งเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 62 คนในจำนวนนี้เป็นเด็กบ้านไกล 41 คนโดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand หรือเรียนที่บ้านด้วยเอกสารแบบฝึกหัดใบงานโดยให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาไปรับใบงานที่โรงเรียนสัปดาห์ละครั้งส่วนชั้นอนุบาลครูจะออกไปแจกจ่ายใบงานพร้อมถุงยางชีพซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรให้แก่นักเรียนตามบ้านทั้งนี้การจัดการเรียนการสอนอย่างประสบปัญหาด้านการสื่อสารเนื่องจากเด็กนักเรียนเป็นชาวปากาเกยอและใช้ภาษาถิ่นในการสื่อสารซึ่งทางโรงเรียนได้แก้ปัญหาด้วยการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยที่เน้นการสร้างทักษะด้วยการเขียนบรรยายเขียนตามคำบอกใช้ภาพเป็นสื่อช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นสามารถแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ส่วนด้านทักษะวิชาชีพได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริจัดทำฐานการเรียนรู้ด้านอาชีพการทำอิฐบล็อกเพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนและได้ขยายผลสู่ชุมชนเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนนอกจากนี้ยังมีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่ได้รับการสนับสนุนพันธุ์พืชและโรงเรือนปลูกผักจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเลผะสุขีในวันนี้นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริโรงเรียนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ 1056 ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตแก่เด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนในท้องถิ่นห่างไกลอย่างต่อเนื่องยังยืนตามพระราชดำริ ในการนี้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดทำบ่อเก็บกักน้ำให้กับทางโรงเรียนเพิ่มเติมสำหรับไว้ใช้ในหน้าแล้งด้วย
ขอเชิญชวนเที่ยวชมงานกาชาดประจำปี 2564 ในรูปแบบออนไลน์ ขอเชิญเลือกซื้อสินค้าโครงการส่วนพระองค์ในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 บนแพลตฟอร์ม www.ngankachad.com หรือ www.redcrossfair.com ได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีร้านค้าโครงการส่วนพระองค์จำหน่ายผลิตภัณฑ์หลากหลายในราคาย่อมเยา เช่น ที่ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ปีนี้นำสินค้าที่ระลึกมาให้ประชาชนได้เลือกซื้อ อาทิ เสื้อเชิ้ตผ้านาโน ผ้าระบายความร้อนได้ดี เสื้อยืดพึ่งพาลายต่างๆกระเป๋าใส่แล็ปท็อป กระเป๋าอเนกประสงค์ หมวกบักเก็ตผ้าคราม น้ำมันหอมปรับอากาศ ถุงหอม ชุดเตาอโรมา น้ำมันตะไคร้หอม นอกจากนี้ยังสามารถเข้าไปที่ร้านค้าต่างๆ ในโซนร้านส่วนพระองค์ โซนหน่วยราชการ โซนสวนสนุก โซนกิจกรรม ประกอบด้วย การประกวดขวัญใจงานกาชาด เวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และโซนสภากาชาดไทย ซึ่งมีหน่วยงานร้านค้ากิจกรรม เกมลุ้นรางวัล อาทิพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทย ชมสาธิตการจับงูรีดพิษงูจากสถานเสาวภา ลงทะเบียนบริจาคดวงตาอวัยวะและบริจาคโลหิต เสวนาทางการแพทย์จากแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา มีเสื้อที่ระลึกงานกาชาดและปากกาที่ระลึก ทั้งยังร่วมทำบุญบริจาค 14 บาท 14 วัน สร้าง 4 ภารกิจกับสภากาชาดไทย ในแพลตฟอร์ม หรือผ่านการสแกน QR Code ธนาคารไทยพาณิชย์ ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทย ในงานกาชาดประจำปี 2564 ได้จนถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้ตลอด 24 ชั่วโมง